สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่พิมก็ออกมาเดินเล่นออกกำลังกายเนาะเพราะว่าอากาศดีนะคะ ก็มาเจอ ดอกไม้งามๆค่ะ เป็นดอกไม้ที่ อันนี้พี่พิมก็ยังไม่รู้จักชื่อเนาะ นะคะ เพราะว่าเก็บแต่ผักเนาะ เดี๋ยวจะ ค่อยเอ่อ บอกชื่อทุกคนนะคะ ในคำบรรยายคลิปเนาะว่าอันนี้คือดอกอะไรเนาะสวยงามมากทุกคนนะคะ นี่ ดูลักษณะดอกเขานะคะ สวยงามมากเลย สีขาวนะคะ หอมหรือเปล่าพี่พิมพ์ไม่รู้นะ ไม่อยากเด็ดเขาอะค่ะ นะคะ ดอกไม้ป่าก็ยังมีเหมือนเดิมทุกคนเต็มนะคะสำหรับคนที่นี่มันก็คือวัชพืชแหละ แต่สำหรับพี่พิมพ์อะดอกไม้ทุกดอกอะมันก็ มีความสวยของมันเนาะอันนี้ก็ดอกบัวบกฝรั่งนะคะ มาเจอ อ่า อันนี้ ก็คือชีล้อมฝรั่งเนาะนี่ก้านเป็นสีชมพูเหมือนเดิม ก็จะเก็บนิดหน่อยนะคะ อืม วันนั้นที่เก็บไปอ่ะหมดแล้ว เพราะว่าทำน้ำพริกเนาะ ก็กินหมดแล้วนะคะ อันนี้กินสดได้นะคะ ใส่สลัดได้นะคะ สังเกตง่ายๆทุกคนเห็นไหม ขาจะเป็นสีแดงนะคะ ออกมาเดินนะคะ แต่ว่าลมก็ยังเย็นเหมือนเดิมทุกคน ออกมาคนเดียวเนาะ ก้านสีชมพู นี่เห็นไหม กลิ่นเหมือนเหมือนผักชีล้อมบ้านเราเลยนะคะ เอ่อมี สรรพคุณในเรื่องของ อ่าเกี่ยวกับ ข้อตรงข้อต่อนะ ใครที่ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอะไรแบบเนี้ย อันนี้ เขาช่วยได้นะทุกคน แล้วก็กินสดได้นะคะ ใส่ยำได้ ใส่ อ่า พวกต้ม ต้มกระดูกไก่ ต้มกระดูกหมูอะไรแบบเนี้ย ได้หมดนะ ใส่ในซุปอะนะคะ ใส่ต้มยำได้นะคะ ใส่ลาบได้ กินกับลาบก็ได้ กินเป็นผักแหนมก็ได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ รู้จักผักชนิดนี้นะคะ เวลาถอนขึ้นมาทุกคนสังเกตเนาะ พี่พิมเคยอธิบายไปคลิปนึงแล้วเนาะ นี่ก้านจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ใบเหมือนชีล้อม ก้านจะเป็นสีชมพู ถ้าถอนขึ้นมาก้านไม่เป็นสีชมพู ห้ามเก็บกินนะคะ ทุกคนคะ เนี่ย ถอนมาเห็นไหมทุกคน ก้านเป็นสีชมพูเนาะ ถ้าเขาขึ้นตรงไหนเป็นดง มันก็จะเป็นดงของเขาแหละ นะ อันนี้คือไม่ใช่นะทุกคนดูนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์วางอันนี้ก่อน ดูนะคะ คือต้นอันนี้นะ นี่ อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน ต้องเป็นลักษณะใบ แบบนี้เหมือนชีล้อมบ้านเราเนาะ เยอะเลยนะคะ ตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีใครมาเดินตรงนี้เนาะ เก็บได้ นี่ตรงนี้สวย เนี่ยดูดอกไม้ด้วย แต่พี่พิมพ์ก็เก็บด้วยนะคะ ให้ทุกคนดูดอกไม้ไป พี่พิมพ์จะเก็บชีล้อม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในช่องของพี่พิมพ์นะ สาวใต้บาวาเรียเนาะเยอะเลย วันนี้ทำน้ำพริกเนื้อ น้ำพริกปลาทูน่านะคะ ซื้อปลาทูน่ากระป๋องมาเนาะ เราไม่มีปลาทูสดนะคะ ที่นี่ไม่มีเนาะ นะคะ หน้างอคอหักไม่มีนะทุกคน อดใจจ้ะ อดใจไว้กินที่บ้านเรานะคะ เห็นไหม การพี่พิมจะสังเกตทุกครั้งนะ ถอนขึ้นมาก็ยังต้องดู ถึงแม้จะเก็บเป็นแล้วอ่ะ ก็ยังต้องดูอยู่นะคะ ไหน เป็นสีชมพู กินสดได้ จิ้มน้ำพริกได้ นะ บางทีพี่พิมพ์ทำแกงคั่วกลิ้งอ่ะ พี่พิมพ์ก็เอาไปเป็นผักแหนมนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยถามว่าผักอื่นอ่ะมันก็กินได้ทุกคน แตงกวาถั่วลันเตาแครอทกินได้ แต่สำหรับคนใต้อย่างพี่พิมพ์อ่ะ ถ้ากินแกงเผ็ดอ่ะมันต้องเป็นผักแหนมนะ ผักริมรั้ว ถ้าอยู่บ้านก็ต้องเป็น เอ่อ กินอะไรอ่ะ เป็นพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ผักใบ ใบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อ่ะ นะ ผักฝาดฝาด ใบอะไรอีก ใบมะปริง ยอดมะปริง มะปราง อะไรพวกนี้ นี่ตรงนี้เต็ม เนี่ยทุกคนดูนะ สลับกับดอกไม้สีม่วงนะคะ เต็มไปหมดเลย ยอดอ่อนๆ เห็นแล้วก็อดไม่ได้นะคะ ไหนๆเราก็เดินมาเจอแล้วเราก็เก็บกลับบ้านทุกคนผักฟรีนะคะ กินก็มีประโยชน์ คนที่นี่บางคนเขาก็กินนะ เก็บไปหั่นหั่นหั่นใส่สลัดนะ พี่พิมพ์อะกินเพราะว่าด้วยประโยชน์ของเขานะ นี่ การจะเก็บผักป่ากินบางทีเราต้องดูประโยชน์เขาด้วยนะคะ ว่าเขามีประโยชน์กับเราไหม กินแล้ว เอ่อ เป็นอันตรายต่อเราไหมนะคะ ดูด้วย บางทีมันมีข้อจำกัดนะคะ ในของคนที่มีโรคประจำตัวบางโรคประจำตัวก็ไม่ควรกิน ฉะนั้นเราต้องศึกษาดูดีๆนะคะ ทุกคนนะ ศึกษาดีๆ ก่อนเก็บก่อนกินนะคะ มีอีกเพียบเลยทุกคน พี่พิมอ่ะ เอาแค่เนี้ยหนึ่งกำมือนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะนะคะ ทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ก็เอ่อทำให้พี่พิมพ์อ่ะมีกำลังใจอีกเยอะเลยทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็พบกันใหม่เนาะทุกคนสำหรับคลิปหน้านะคะ ดูกันว่าพี่พิมจะพาทุกคนไปเก็บอะไรหรือทำอะไรกันนะคะ วันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปด้วย ดอกไม้งามๆตรงนี้ค่ะ โอเค เอาดอกไม้งามๆมาลาทุกคนนะคะ บ๊ายบายทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขนะคะ สวัสดีค่ะ